อันนี้เขาปวดนะขอให้ได้ไม่ไม่ประกันตัวอ๋อแสดงว่าเขาไม่ได้อยู่กับลุงนวเนี่ยเอฟซีเอนนีปวนใช่ไหมเอฟซีปวนหรือเปล่าในถามก่อนถามก่อนถามก่อนว่าคุณพิมปวนหรือเปล่าไม่รู้พี่เสือลบไปแล้วเพราะความใช่ไหมหมาะสมนะขออนุญาตลบออกนะฮะห้ามย้ำเลยนะห้ามพาดพิงบุคคลอื่นใช่ใช่ห้ามกล่าวอ้างถึงหน่วยงาน เราขึ้นป้ามาแล้วก็วิ่งเลยนะจชะเอาขึ้นเขาจ้องขนาดแล้วเราบอกเราไม่จัดรมอำนาจในองค์กรนะครับใช่เราแค่ขอกำลังใจให้ลูกป้าส่งหัวใจส่งหัวใจมาให้ลูกป้าแค่นี้พอแล้วนะคะเราไม่ต้องเปเจ้าร่วมถึงบทบาทถึงอำนาจ ของสารยุติธรรมใดๆทั้งสิ้นเลยคนนี้คำขูดหรือเปล่ายังไม่ได้บอกแต่ทั้งโทษรลายกลับอย่างนู้นบ้านเขาถือโทรศัพท์ด้วยหรือนี่นี่ใช่นี่นั่นไงเมื่อวานนี่เขาบอกกลับตัวไอ้คนตัวลายจะมาแต่งตัวอนั่นไงที่เขาพูดกับยายยายสมรจะไม่ทายทุกข์เขานะที่เคตรคอมเมนต์มานะทียายพูดให้แอดผู้ชายไม่ใช่เขาบอกแค่โทคตะลายกลับมาหรือยังก็คือลายอ่ะลายอ่ะ ทีมไลน์แต่กลับมาหรือยังเขาปวดหรือเปล่าพูดถึงงี้นั่นน่ะมันตัวมันจะลายตัวลายเขาลายนี้นนะักโทษไลน์กลับมาอย่างเดี๋ยวพิดคุณนิดคุณนิตยาดาดิอันนี้พูดถึงพูดถึงใครพูดถึงใครคะพูดถึงฝั่งตรงข้ามใช่ไหมพูดถึงใครว่าเันเพราะว่ามันมันมีสายที่เขาคอมเมนต์มาช่องยายนะคุณนงยาวคุณวัฒนาขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีจ้า คิขอคุณการเดี๋ยวยายเอาคิปออก่อนแล้วบอกว่าโทถนาบอกว่าถ้าโทษลายเนีเขาไม่ให้โทโทษขอให้ลุงได้ประกันตัวนะสู้ๆไปกับลุงนะที่เสือท้าคุณยากรอลคิปนะฮะท้าขอ คุณน้ำพึ่งหวานรอครับผมเราก็รออยู่ตอนนี้ที่กาตอนนี้อยู่ประการกาลคุณอยู่ที่ป่าคุณอยู่ที่ป่าคุณน่าจะมาปวกแล้วครๆมาปวดครเดี๋ยเหน็าบุญดีนั่นแหละกรพนปกติ ไม่แระมันแดกบล็อกก่อนบล็อกก่อนเดี๋ยวคนนี้แระเดี๋ยวจะโดนรถตกตกเลยคือช่วงเนี้ยมันจะมีคนที่ไม่ใช่เอฟซีเข้ามาดูไลฟ์สดแล้วก็เข้ามาพิจพรณาเสือาชเองะเอ่ะเขาามาะาะเน้นาะนาะเนานาะเนาะเนมันาะเนคุเนระเนาะเนานเานานเนนนเน นี่ๆนี่กบวนี่ดู่อิยายไม่ได้อ่านด้วยเยอกัรเสื้ออ่านดิดิดเสื้อเสืมันนาจ๋ยๆูๆดูๆน้าอะไรนะเยอซมมาก่อนเด้อือโอโหจะเข้าลัวลนะ ไม่น่ไมอเีรมจะนงกัเขาไม่ทำอะไรเลยนะเขา่า่า่งรอถ่ายป่าอููุ้มซูมแล้วซูมแล้วซูมแล้วหนึ่งหนน่นหอ้ไดนตะข่าว้จะเอาหัวโผล่เข้าไปแล้วติ่นออกมาไม่ได้ไปจกหัวรอเลยนี่มัน ถ้าหัวเข้าไปในคมเหล็กนะเอาออกไม่ได้มไ่้เลยขาหละที่คมันนได้ตอนแรกเขามาอยู่ตั้งกล้องอยู่ตรงนี้เขารู้ว่าลูกไปุกวิ่งวิ่งไปนู่นยายก็เลยลองเห็นเลยยายนี่ไงเขาบอไม่ได้ซูงไ้ร้านน่งซูมาเตี่วซูได้หนี่เจ้าสิเอาไงสมใจนี้อาเราก็ไปเอานี่นเต็มดีตั้งใจมือนี่นี่ อากลองเ้เอทงิ่องในเทิงเทิงกะแพงคุณดาวันเนาะอบพระครับพัดสติคกอร์โอ้ยนี่ไนะแมงในชีวิตเลยโอ้ยตายกูจะเรียนอนะ ขอบพระคุณนะครับพี่ดาวเดี๋ยวได้อ่านความความพี่ดาวคนสวยโอ้โหดิ้นใจนั่งหตื่นเต้นเลยมเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ภาษาอังกฤษแป๊บนึงโอเคเนาะ my heart every จริง I cry every dayI can't eat a n t sleep